สวัสดีจ้าพี่น้อง FC จากเมืองไทย เมืองลาว หรือจากนอร์เวย์ ที่ต่างประเทศต่างแดนเด้อจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์เหมือนเดิมจ้ะ มาจ้า วันนี้มาตกปลานอร์เวย์ละกันเด้อ ตกปลาซาบะ หากินหมานๆ กับย่าดาวกันจ้า มาจ้าพี่น้อง สนุกสนุก ยิ่งดึกยิ่งได้เยอะจ้ะ
สู้ๆ
Og sett seg.
Det er borte på Solstein. Nede i svarte.
En, to, tre, vet du hva?
Bare at den er mørk. Ja, det er utrolige priser.
Opp til deg. Oppi og ting. คุณจุ๋ม นกลงกินแล้ว นกลงกินปลา
หมู่กันได้ปลาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ก็หากินขึ้นจ้ะ หากินหมานหมาน คนอื่นไม่ได้ แต่ยายจุ๋มได้จ้ะ ถึงแต่ว่าคืนนี้ได้กันทุกคน แต่ยายจุ๋มได้มากกว่าเขาที่สุด ได้ปลาซาบะ 77 ตัวคืนนี้ หากินหมานคัก คนทำบาปขึ้นเนาะจ้ะเนาะ คนอื่นเขาก็ได้คนละเก้าตัว 20 ตัว แต่ยายจุ๋มได้ 77 ตัวจ้าพี่น้อง
ยายจุ๋มได้อีกแล้ว ยายจุ๋มได้อีกจ้ะ ใส่นี่ โทษ <laughs> โอ้ย หลุด หลุดจ่อย หลุดจ่อย จุ๋มได้อีกแล้ว ยายจุ๋มได้อีก ให้มันเรียกปลา ให้มันเรียกปลา มันเรียกของเจ้าของเนาะ
คืนนี้คนไทยผู้หญิงไทยมาตกปลาซาบะหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าเราก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกคนอื่นเข้ามากเนาะจ้ะ ถ่ายคนอื่นเข้ามาก็เป็นการไม่ดี เราก็เลี่ยงเอา เราก็จะถ่ายแต่คนที่เขาอนุญาตให้เราถ่ายจ้ะพี่น้อง
เออไม่ได้กดปุ่ม นี่ได้ตัวนึงจ้าคนหนึ่งกลางอัน
ตอนนี้ปลาซาบะขึ้นเป็นกลุ่มเลยพี่น้อง กว้างไปเบ็ดจักคันได้ทุกคนเลยจ้ะ ติดตะบะเป็นกลุ่มมันขึ้นมาเป็นพักๆเด้อพี่น้องปลาซาบะนะจ้ะ เบ็ดกี่คันกว้างลงไปได้หมด ดึงขึ้นกันแทบไม่ไหวแล้วแหละ แต่ว่ามาแป๊บนึงแล้วมันก็หยุดอีกจ้ะต้องรีบเอาเวลาเข้ามาเข้ามา เพราะเขาจะปลาเขาตะบ้านเขาจะวิ่งวนแล้วก็สู้กับแรงกันไม่ไหวแรงก็เยอะ
ได้ละได้ละ
มากจากเขาวิ่งไปทั่ว
ได้ละพี่น้อง
ย่าดาวแทบจะไม่มีแรงสู้ปลาซาบะพี่น้องเอ้ยดูเรื่องลาก กว่าจะได้แต่ละตัวเลยจ้ะแรงเข้ามากแล้วก็วิ่งแทกน้ำไปทั่ว ปลาซาบะเนื้อเขามากเนาะจ้ะมันก็แรงมันมาก
ไปทุกคนเลย
ปลาอย่างอื่นก็มุดไปต่ำดึงแต่ปลาซาบะมันจะวิ่งไปทั่วเลยจ้ะ สู้แรงแทบไม่ลากดึงกันสู้กันก็จะได้แต่ละตัวนี่แหละ
ของ มากัน พุทธเออ พุทธใด ปีใส่มากัน ได้อีกตัวนึงนะพี่น้องสองตัวแหละพอยายจุ๋มไปหมานจริงๆเลย หลุดแล้ววะนี่หลุดจ่อยหรือยัง เอ้ยได้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้หลุดมั้ง หลุดหรือเปล่า ไม่หลุด โอ้ย
Fisk?
ยา มากินอีเย็น
Jeg må
ปีเต็มเออ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วจ้ะ คนไทยบางคนก็กลับแล้วเพราะว่าบางคนเขาก็
เออ
ต้องกลับบ้านไปทำงานคนเบิ่งก็ต้องนอนตะวันทั้งคนก็อยากลูกน้อย
นับตัวแล้วพี่น้อง
คนไหนสะดวกก็ตกต่อกันจ้า นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนไทยในต่างแดน หาอยู่หากินในต่างประเทศไปกันนี่เด้ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็พากันชอบตกชอบกินเนาะจ้ะ ไม่ต้องไปซื้อ ซื้อก็แพง เพราะว่าซื้อเบ็ดมานี่ก็แพงอะ เบ็ดขาดคันหนึ่ง เบ็ดหักคันหนึ่ง คือเหยื่อหายอันหนึ่งก็ซื้อแพงแพง แล้วมาตกเองกันนี่มันก็ภูมิใจดีจ้ะ แต่คนไหนก็ไม่ได้มาเขาก็ซื้อกินเอา
Ja.
ก็แล้วแต่ใครชอบตกหรอวะเนาะ แต่ย่าดาวชอบตก
ปลาซาบะอีกแล้วจ้ะ
วันนี้ได้หลายจริงๆ ได้หลายกันทุกคนด้วยจ้ะ นี่แหละชีวิตคนไทยไกลบ้าน คนไทยใน
มาเห็นเนาะ
ต่างแดนเด้อพี่น้อง หาอยู่หากินละกันจ้า มาตกปลาซาบะนอร์เวย์ละกันจ้า มัน
En, to, tre. Upp. โอ้ เห็นไหม Takk, takk. โอ้ prøv litt. เนี่ย ว่างเลยนะ ได้ทุกคนนั่นแหละ
Kjell.
อีก ตาม <laughs> ของตาม ตามหน่อย ได้อีก ดูรถอีกแม่ ได้ทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย ได้ทุกคนเลยจ้ะ ของย่าดาวรถอีกแล้วแค่นั้นแหละ En, to, tre.
น้ำวนนะ น้ำเต็ม ไปอีกละ ฮะ ทำไม เออ ไม่มีดอกนาง เอาให้หลานส่งมาให้จากเมืองไทยตั้งหลายปีแหละ จ้า นั่นแหละ เจ้าของไปซื้อ ซื้อ ซื้อ แล้วก็ให้หลานส่งมาให้
ได้แก่พี่น้องเอ้ย ได้ทุกคนเลยจ้ะ ขว้างเบ็ดลงไปต้องได้กันทุกคนเลย ปลากำลังขึ้นจ้า คนไทยก็กลับหลายแล้ว เหลืออยู่ไม่ถึง 10 คนแล้ว ตอนนี้ผู้หญิงไทย ได้กันทุกคนเลย ขว้างลงไปได้
โอ้ หลุด หลุดดีดี เป็นเต้นี่แหละ ตะขอนี่แหละ
จ้ะพี่น้อง ปลาที่เราได้วันนี้จ้ะ ปลาซาบะหกตัว แล้วปลาไซอีกสองตัวเป็นแปดตัวจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ถูกใจไหมจ้ะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้ะ